วาดรูปหรือทำงานศิลปะแรกๆเราจะมีความสุขแล้วเราจะชื่นชมและภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองนะครับแต่พออยู่มาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าความสุขมันหายไปความภาคภูมิใจมันก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ลองสังเกตดูนะครับ ตอนแรกๆทุกคนชอบศิลปะแล้วเขียนรูปอย่างมีความสุขตั้งแต่เด็กเราสังเกตดูเด็กๆนะครับที่วาดรูปเขาจะมีจินตนาการและมีความสุขกับการวาดถึงแม้ภาพจะไม่สวยแต่เขามีความสุขนะครับนี่คือความบริสุทธิ์นะครับคือการทำในสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองฝันแล้วมีความสุขนะอันนี้คือความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเลยนะครับ แต่ทำไมล่ะพอเราโตขึ้นความสุขนั้นมันเริ่มน้อยถอยลงไปยิ่งเราเขียนรูปได้เราเขียนรูปเป็นเราสามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้แล้ว ความสุขกลับหายไป นะความภาคภูมิใจเริ่มน้อยลงเป็นเพราะอะไรเริ่มแรกที่เราเริ่มวาดรูปเราไม่มีเงื่อนไขอะไรมาบล็อกเรา ให้มีกรอบ นะให้บังคับเราต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ เราจะลอกรูปเขียนตามใครก็แล้วแต่เราเขียนด้วยความสนุกยิ่งเราเขียนเหมือนเขาเรายิ่งดีใจเราภาคภูมิใจในเบื้องต้นนะครับ เราไม่สนใจเลยว่ารูปมันจะไปเหมือนเขาไหมหรือจะเป็น แบบของใครหรือเปล่านะเราไม่สนใจหรอกนะครับเราจะรู้สึกว่าถ้าเราทำได้แล้วเรามีความสุขและเราภาคภูมิใจใน ผลงานของของเราเองนะครับแต่พอเราเขียนได้แล้ว สิ่งที่เข้ามาคืออะไรครับเราต้องการมีอัตลักษณ์ตัวตนของเราอยากมีงานแนวที่เป็นของเรานะครับ เราเริ่มอยากจะมีตัวตนขึ้น สิ่งนี้เริ่มจะบีบคั้นตัวเองว่าจะเขียนงานแนวไหนดีแนวนั้นดีแนวนี้ดีนะครับ เพราะเราอยากมีตัวตนอยากโดดเด่นอยากให้มีเอกลักษณ์นี่แหละครับปัญหาข้อแรกนะครับ ความเป็นเอกลักษณ์หรือความโดดเด่นเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องหาครับเราเป็นเราใครเป็นใครก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละนะเราชอบอะไรกินอะไรเรามีทัศนะแบบไหนแต่ละคนก็มีของตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องสรรหาอะไรนะครับ แต่ความที่เราอยากให้มันโดดเด่นและแตกต่างสิ่งนี้เป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับท่านถ้าหากว่าเราทำงานศิลปะด้วยความรักความชอบจะเป็นอะไรก็ช่างมันนะครับขอให้เรามีความสุขเป็นที่ตั้งนะครับ แต่ถ้าหากเรามีกรอบมีข้อบังคับหรือมีกฎเกณฑ์ขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะบีบบังคับเราให้อยู่ในกรอบแล้วเราจะไม่สามารถออกไปอย่างอื่นได้นะมันจะอึดอัดมันจะเริ่ม บีบเส้นทางเดินของเราให้แคบลงครับ เพราะนั้นเราเป็นอย่างเราที่เราเป็นน่ะนะดีที่สุดไม่ต้องเป็นเหมือนใครไม่ต้องอยากแตกต่างจากใครนะครับเขียนไปเถอะเขียนอะไรก็เขียนไปนะครับอยากลอกใครก็ลอกไปในเบื้องต้นนะครับสุดท้ายเราเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรามีความคิดมีอยากจะถ่ายทอดอะไรสักอย่างไม่ต้องสนใจว่ามันจะเหมือนใครหรือเป็นแบบใครเราจะไม่สูญเสียความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับเราจะมีความภาคภูมิใจยังคงอยู่นะครับสิ่งที่ทำให้ความสุขของเราหายไปก็คือการคาดหวังที่จะมีตัวตนให้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อันนี้ข้อแรกนะยิ่งเราอยากค้นหายิ่งเราอยาก เป็นแบบนั้นแบบนี้เมื่อไหร่นะยิ่งมีความทุกข์ยิ่งมีความอึดอัดเข้ามาเมื่อนั้นนะครับ เพราะนั้นลืมมันไปนะเขียนอะไรก็ได้ทำไปนะครับสิ่งที่สำคัญคือทำไปแล้วมีความสุขแล้วถ้าเราอยากจะถ่ายทอดหรือว่าอยากจะเขียนอะไรออกมาเนี่ยก็เขียนไว้เบื้องต้นเขียนให้ตัวเองรู้สึกดีไว้ก่อนอย่างที่สองก็คือสืบเนื่องจากข้อนี้นะอย่างที่สองคือต้องการการยอมรับนะครับถ้าเราต้องการการยอมรับจากคนอื่นเราก็อยากจะทำอะไรที่คนอื่นชอบ บางทีเราอยากทำในสิ่งที่คนอื่นชอบเขียนไปแล้วคนชื่นชมเราก็จะรู้สึกดีเมื่อเราเสพความรู้สึกดีจากคนอื่นนะครับหลงลืมความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นจากตัวเองจากการที่ตัวเองภาคภูมิใจแล้วเนี่ย วันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คือ เมื่อไม่มีใครชื่นชมเห็นงานเราจนเบื่อแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เฉยๆละเขาก็ไม่ได้ชื่นชมเหมือนเดิมละนะครับเมื่อ เสียงชื่นชมการยอมรับมันเริ่มน้อยลงความสุขเราก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปฝากความสุขหรือว่าการ ยอมรับเนี่ยไว้กับคนอื่นผู้อื่นที่เห็นผลงานเรานะครับ เมื่อนั้นเนี่ยเมื่อมันหมดไป ความสุขเราก็จะหายไปนะความภาคภูมิใจเราก็จะหายไปสิ่งที่เราหลงลืมไปคือ ความชื่นชมและความสุขที่เราเคยมีตั้งแต่เบื้องต้นนั้นน่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นสิ่งแรก จากการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่สองก็คือเราฝากความชื่นชมและความภาคภูมิใจไว้กับคนอื่นนะเมื่อนั้นเนี่ย ความสุขเราจะหายไปต่อไป ไอ้ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่ทำงานศิลปะแล้วมีผู้เสพพูดง่ายๆก็คือมีคนซื้องานของเราไปนั่นแหละนะครับเมื่อเราเขียนงานแล้วมีคนซื้ออยู่เรื่อยๆแรกๆเนี่ยพอมีคนซื้องานเราไปเราจะรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจนะครับมีกำลังใจมากอยากเขียนอีกนะครับจุดเริ่มต้นของคนทุกคนเป็นเหมือนกันหมด พอมีคนซื้องานเราจะดีใจแล้วเราอยากทำงานเพิ่มอยากทำงานอีกเพราะยิ่งทำงานยิ่งมีคนซื้อยิ่งมีได้เงินกลับเข้ามาเนี่ยนะเราก็มีกำลังใจในการทำงานนะแต่พอนานๆไปสักพักเมื่อเราเขียนงานที่เขาต้องการ ซ้ำๆเดิมๆยิ่งเขามีออเดอร์ยิ่งคนทำงานเป็นอาชีพมีออเดอร์เขียนซ้ำๆเดิมๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ทำงานเป็นอาชีพคืออะไรครับความเบื่อหน่าย ทำในสิ่งที่ซ้ำๆจำเจส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเกือบทุกคน เพราะฉะนั้นความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นความสุขจะหายไปเราจะทำงานด้วยความรู้สึกว่าเราจะต้องทำงานให้เสร็จเพื่อที่จะได้เงินมา เราจะมีความสุขก็คือเราส่งงานไปแล้วเราได้เงินมาเราถึงจะมีความสุขเห็นไหมครับ ลองพิจารณาดูให้ดีเรามีความสุขหลังจากที่ได้เงินมา ต่างจากตอนเราเริ่มแรกนะครับที่เราวาดรูป แรกๆที่เราวาดรูปเนี่ยความสุขเกิดขึ้น ตอนที่เรากำลังเขียนรูปตอนที่เราอยากทำงานเกิดขึ้นตอนที่เราทำงานและงานเสร็จเรามีความสุขครับ แต่พอเป็นอาชีพมาเมื่อไหร่เนี่ยความสุขแรกๆมันจะเริ่ม ค่อยๆ นะฮะเลือนลางหายไปนะมันจะค่อยๆเลือนลางหายไป ความสุขมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราส่งงานและได้เงินเห็นไหมครับวันไหน ที่เราไม่มีไม่มีงานไม่มีออเดอร์ความสุขจากการวาดรูปนี่จะน้อยมากหลายๆคนจะถูก วงจรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ทำให้ความสุขจากการวาดรูปเนี่ยหายไปนะครับอันนี้เป็นข้อที่สามนะที่ทำให้ความสุขจากการวาดรูปเนี่ยหายไปนะทั้งๆที่บางคนเนี่ยเขียนรูปกว่าจะเขียนทักษะฝีมือฝึกฝนมาได้เก่งมากนะครับมีทักษะฝีมือเก่งมากแต่พอทำงานเป็นอาชีพแล้วความสุขกลับหายไปนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็น ที่สามนะครับ และมีประเด็นที่สี่นะครับประเด็นที่สี่คือ การพัฒนางานนะครับหรือว่าการทำงานซ้ำๆจำเจอยู่นะต่อให้เป็นคนที่ทำงานศิลปะเป็นอาชีพหรือศิลปินก็แล้วแต่นะครับประเด็นนี้ศิลปินหรือคนทำงานศิลปะส่วนใหญ่ก็อาจจะเจอนะก็คือ พอเราทำงานศิลปะหรือว่าทำงานวาดรูปที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแล้วเนี่ย มีแนวคิดเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วพอเขียนมาสักพักนึงนะครับโอ้ทุกคนรู้จักงานเราเป็นแนวนี้ละเราไม่กล้าที่จะไปเขียนงานแนวอื่นหรือไม่รู้จะเขียนงานแนวไหนอีกเพราะเราทำเป็นจนชินทำเป็นสไตล์ของตัวเองแล้วพอทำไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะช่ำชองเราก็จะรู้เทคนิควิธีการในแนวคิดนี้ในรูปแบบนี้นานๆเข้าพอเขียนเหมือนเดิมเหมือนเดิมความเบื่อหน่ายความจำเจก็จะเกิดขึ้นนะทีนี้ความภาคภูมิใจหรือความตื่นเต้นเร้าใจหรือพบสิ่งใหม่มันจะไม่เกิดพอไม่เกิดแล้วเนี่ยความตื่นเต้นหรืออยากจะทำเนี่ยมันก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงนะความเบื่อหน่ายก็จะเกิดขึ้นนะครับ บางคนไม่กล้าที่จะทำในสิ่งอื่นๆกลัวว่าคนอื่นเขาจะว่าเอ้านี่ไม่ใช่งานแนวของเรานี่ทำไมเปลี่ยนงานแล้วเหรออู้แบบเดิมดีกว่าเนี่ยนะเสียงของคนอื่นก็จะเข้ามามีอิทธิพลต่อเรารวมไปถึงความกลัวและไม่กล้าที่จะทำในสิ่งใหม่ๆกลัวว่าเราเขียนงานแนวใหม่หรือพัฒนาไปแล้วจะไม่มีคนเสพหรือว่าคนนำผลงานเราไปเก็บสะสมหรือว่าใช้งานนะครับความกลัวต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เราไม่กล้าที่จะสร้างสรรค์ ไม่กล้าที่จะพัฒนางานหรือว่าทำอะไรในสิ่งที่เราคิดเนี่ยออกมานะครับ สิ่งนี้ก็จะทำให้ความสุขหรือว่าการพัฒนางานของเราเนี่ยหายไปนะครับคนทำงานศิลปะ ถ้าเรามีกรอบในการทำงานศิลปะมากเท่าไหร่ความสุขหรือว่าการเดินบนเส้นทางนี้ก็จะอึดอัดและแคบลงเท่านั้นนะครับการทำงานศิลปะถ้าอยู่บนเงื่อนไขของหนึ่งคำชื่นชมหรือการยอมรับจากคนอื่นนะสองคืออยู่บนเงื่อนไขของเงินแล้วก็ผลตอบแทนนะครับเมื่อไหร่เมื่อนั้นเนี่ย การบล็อกกรอบความคิดและความสามารถของเราก็จะถูกจำกัดนะครับ เมื่อถูกจำกัดเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะครับการทำงานของเราก็จะแคบลงนะครับความสุขมันก็จะหายไปใคร ที่ทำงานศิลปะแล้วความสุขหายไปลองสำรวจตัวเองดูมาตั้งหลักกันใหม่นะครับว่าวันนี้เราทำงานศิลปะหรือวาดรูปไปเพื่ออะไรวาดไปทำไมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราจะอยู่กับทั้งสี่ข้อนี้ได้คืออะไรครับคือปรับใจปรับความรู้สึก ให้พอดีพอดีให้ได้นะครับ มีคนสนับสนุนงานนะเราก็รู้สึกพอดีพอดีอย่าฝากความหวังไว้กับเขาทั้งหมดนะครับ เราต้อง มีหลักในการที่จะเดินทางบนทางเส้นนี้เนี่ยควรจะตั้งหลักไว้ยังไงประมาณไหนที่เราพอใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานขายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำชื่นชมหรือการยอมรับนะครับล้วนแล้วแต่ เป็นตัวเสริมกำลังใจให้เราทำงานแต่อย่าเอาไปฝากไว้เป็นปัจจัยหลักในการทำงานของเรานะครับหลายคนมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะมัน เอ่อเราเดินทางมาเป็นอาชีพแล้วนะทำงานศิลปะเป็นอาชีพก็ดีนะครับและก็ทำได้ด้วยนะครับสำคัญอยู่ที่เราจะวางใจตรงไหนให้มีความสุขนะครับแล้วเราเห็นปัญหาของความทุกข์จากการที่เราทำงานมันคือตรงไหนถ้าเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไม่ว่าเราจะทำงานในนะ part ไหนยืนอยู่ในตำแหน่งไหนนะเราก็จะมีความสุขได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะเป็นข้อมูลนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนที่ทำงานศิลปะนะทำงานศิลปะด้วยความสุขนะด้วยความสนุกด้วยความภาคภูมิใจให้สดชื่นสดใหม่เหมือนตอนที่เราเริ่มชอบศิลปะแล้วทำงานอย่างมีความสุขเหมือนตอนแรกเริ่มนะครับให้ยังคงอยู่และฟื้นกลับคืนมาทุกคนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับนะขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ